สี่แยกกลางบ้านนะครับ ประตูน้ำกับกลางบ้าน มอเตอร์ไซค์ชนกันนะครับ ก็มี ชาวบ้านมาช่วยนะครับ เบื้องต้นนะครับ เป็น นักเรียนกับ รถนักเรียนนะครับผู้ปกครองบาดเจ็บที่ขานะครับ ตอนนี้ก็รอรถมูลนิธินะครับ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มาก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยจับเดี๋ยวค่อยขยับ
เร็วครับเร็วเร็วมาเร็วเร็วเลยมอไซค์อ่ะ
ก็มี เจ้าหน้าที่นะครับ จิตอาสานะครับน่าจะเป็นคุณหมอนะครับ ก็ลงมาดู แล้วก็ชาวบ้านมาช่วยกันนะครับตอนนี้มูลนิธิเดินทางมาถึงแล้ว ก็ ภาพไกลๆนะครับ เพื่อไม่ให้ เห็นหน้าผู้ป่วยชัดเจนแล้วก็ออกมาไกลๆตอนนี้มูลนิธิสว่างแสงธรรมธรรมสถานนะครับ ก็เข้ามา ถึงสถานที่นะครับ เบื้องต้นประเมินแล้วขาน่าจะหักนะครับ เหตุอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ ชนกันนะครับ อีกคนก็จะเป็นนักเรียนนะครับ โรงเรียนสูงเนินนะครับ ช่วงนี้เปิดเทอมใหม่นะครับรถจะเยอะนะครับ ก็ขับขี่ระมัดระวังด้วยนะครับ สี่แยกกลางบ้าน เทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ อยู่บริเวณชุมชนประตูน้ำรุ่งเรืองชุมชนกลางบ้านรุ่งพัฒนานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คุณหมอนะครับ มาพบเหตุการณ์ก็แวะลงมาช่วยเหลือก่อน ที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิจะเข้ามานะครับ แล้วก็ชาวบ้าน ในอำเภอสูงเนินนะครับ มีอาจารย์ประนอมนะครับ มีคุณ ปุ้ยนะครับ คุณเป้นะครับ ก็ ช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับน้องบิ๊ก เบื้องต้นขาจะหักนะครับ ตอนนี้ ผู้ป่วยก็รู้สึกว่าจะเป็นลมนะครับ คุณหมอก็ดูแลนะครับ ก็ยังไม่ได้ขยับนะครับ รอเจ้าหน้าที่ จากมูลนิธิมาก่อนนะครับ น้อง บอแจ้งตำรวจยัง
ยังครับ โทรแจ้งแต่ผู้หญิงนะครับ แต่ว่าเจ้าของรถเขาบอกให้ฝากรถไว้บ้าน ถ้าแจ้งตำรวจมันต้องไปโรงพักไง รถมันก็ต้องไปโรงพัก โอ้ยลูกใครหลานใครเอ้ย ตามตามไป แก้ขยับได้ครับ ตามแล้วก็ดามขาด้วยใส่เกือก มากเนาะ ปวด นั่นน่ะนั่นถึงไม่กล้าขยับตัวก็ไอ้พวกเห็นพอเปิดแผลแล้วก็รีบจับเขานั่งนี่ก่อนเลยไง
ขยับได้ขยับได้เพราะไม่หักหรอกมันเป็นจากมันแตกเพราะว่าเขาเหยียบได้อยู่
เอาขยับขาเดียว
อ่ะ ยกขาพี่พี่ยกขา
มูลนิธิสว่างแสงธรรมธรรมสถานนะครับ
ยกสะโพกขึ้นมาพี่
ขับขี่ระมัดระวังนะครับช่วงนี้เปิดเทอม
ออกมาเห็น บ้านอยู่แค่นี้เองรีบวิ่งออกมา น่าจะแค่นี้เนาะ
พี่พี่ลาเป็นไร
ตามคุณพ่อแกไปเรื่อยๆดิ
นะครับถูกต้องนะครับไม่ได้ขยับนะครับรอเจ้าหน้าที่มาถึงนะครับ ดำเนินการถูกต้องนะครับ ก่อนที่เจ้าหน้าที่มาถึงอย่าเพิ่งขยับนะครับเผื่อกระดูกหักนะครับนี่ก็เป็นการที่ถูกต้องของผู้ประสบเหตุเบื้องต้นนะครับ ก็เจ้าหน้าที่มา
หนูไปโรงพยาบาลเลยไหมลูกไปโรงพยาบาลไหม
นี่ก็ คู่กรณีกันนะครับก็ขับรถชนกับนักเรียนหลังเลิกเรียน
โรงพยาบาลสูงเนินครับ ครับต้องไปโรงพยาบาลสูงเนินก่อนละครับ เป็นแฟนเขาญาติเขาเขาโทรบอกกันแล้ว
น้องไปโรงพยาบาลไหม
ร้านลูกกระเทียม
อ๋อร้านลูกกระเทียมคุณหมออยู่ร้านลูกกระเทียมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มาประสบเหตุมาช่วย
ใช่มาเจอพอดีก็เลยเอาช่วยนิดหน่อยก็เลยไม่รู้จะทำอะไรได้บ้าง
ครับ
ค่ะ
คุณหมออะไรครับเนี่ย
ชื่อกาวค่ะ
คุณกาวเนาะร้านลูกกระเทียมนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับเรามาประสบเหตุคนแรกเลยใช่ไหมครับ
ได้ยินเสียงครับเลยออกมาคนแรกไม่เห็นพอดี
ครับก็มาดูแลผู้บาดเจ็บเนาะ
อ่าครับ
เราเราไม่ได้ขยับตัวเขาใช่ไหม
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ แผลฉีกใหญ่มองเห็นกระดูกไม่กล้าขยับครับ
ครับถูกต้องแล้วนะครับขอบคุณคุณปุ้ยนะครับจิตอาสานะครับ